บางครั้งสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่เพราะปัญหามันใหญ่เกินไป แต่เพราะหัวใจเราไม่ยอมปล่อยวาง ในอิสลามอัลลอฮ์ได้ให้ทางออกไว้แล้ว หนึ่ง ให้เรายอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่ เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยการกำหนดของอัลลอฮ์ อัลกุรอานได้บอกไว้แล้วว่า ไม่มีเคราะห์ร้ายใดๆเกิดขึ้น นอกจากด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์ สอง ปล่อยวางสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ท่านนบีได้กล่าวไว้ว่า หากสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับท่าน อย่าพูดว่า ถ้าฉันทำแบบนั้น แต่จงพูดว่านี่คือการกำหนดของอัลลอฮ์ และพระองค์ทรงทำตามที่พระองค์ประสงค์ เพราะการย้อนคิดซ้ำจะดึงเราไปจมอยู่กับความเสียใจ สาม ศรัทธากับสิ่งที่จะมาถึง เพราะพระองค์คือผู้กำหนดอนาคต ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า จงรู้ไว้ว่าหากประชาชาติทั้งหมดรวมตัวกันเพื่อประโยชน์แก่เจ้า พวกเขาจะไม่สามารถให้ได้ นอกจากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กำหนดไว้แล้ว หัวใจที่ยอมรับปล่อยวางและศรัทธาจะไม่หวั่นไหว แม้พายุชีวิตจะพัดแรงแค่ไหน และอินชาอัลลอฮ์ความสงบจะกลับคืนมา บางทีการที่เรามอบหัวใจทั้งดวงของเราให้อัลลอฮ์เป็นผู้ดูแล คือทางลัดที่สุดแล้วสู่ความสงบที่เราได้ตามหามานาน และถ้าคุณกำลังเหนื่อยให้เก็บสามข้อนี้ไว้ในหัวใจนะคะ แล้วส่งต่อให้ใครสักคนที่เขาต้องการความสงบในชีวิต อินชาอัลลอฮ์